โค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัย สะทองเวียนค่ะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะบอกว่าเสียดายค่ะที่ไทยเราเสมอกับไต้หวันนะคะทำให้ตอนนี้ต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายกับเวียดนามเพื่อที่จะผ่านเข้ารอบในการแข่งขันรอบสุดท้ายนะคะฟุตบอลปรีโอลิมปิก 2016 โซนเอเชียค่ะ หลังเกมที่นักเตะสาวไทยเสมอไต้หวันไป 0-0 ในฟุตบอลหญิงปรีโอลิมปิก 2016 โซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 3 ที่ประเทศเมียนมานะคะโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัย สะทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็บอกว่านัดนี้ทุกคนเล่นได้ดีเป็นฝ่ายพับสนามบุกตลอดทั้งเกมค่ะแต่ว่ายิงประตูไม่ได้นักเตะไม่คมพอนะคะทำให้นัดสุดท้ายกับเวียดนามจะต้องเอาชนะให้ได้ก่อนเพื่อกดดันไต้หวันที่จะลงเตะคู่ต่อไปพบเมียนมาเจ้าภาพที่แพ้มา 2 นัดโดยสถานการณ์ตอนนี้ค่ะไต้หวันกับไทยมี 7 คะแนนเท่ากันนะคะส่วนเวียดนามมี 6 คะแนนนัดสุดท้ายค่ะ 22 กันยายนคู่แรกเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยไทยเราจะต้องเอาชนะเวียดนามให้ได้และต้องไปวัดลูกได้เสียกับไต้หวันที่มีประตูได้เสียดีกว่าไทย 2 ลูกนะคะซึ่งไต้หวันก็จะพบกับเมียนมาที่แพ้มา 2 นัดรวดเป็นคู่ที่ 2 นะคะซึ่งจะเตะเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ